ตอนนี้ที่ฮอกไกโดถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าของเกษตรกรญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เป็นเรื่องของการเกี่ยวข้าวค่ะ เมืองที่เราอยู่ชื่อว่าเมืองชิปูเบสึ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือของฮอกไกโด ชาวเมืองของที่นี่จะทำอาชีพหลักคือการปลูกข้าว จากนั้นก็ปลูกผักเสริม เกษตรกรเล่าให้เราฟังว่าในสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาจะใช้มือรวบข้าวมาประมาณนึง จากนั้นก็จะเอาเฉพาะเมล็ดข้าวออกมาดู แล้วก็มีเครื่องวัดค่าความชื้น แล้วก็พวกค่าโปรตีนต่างๆ ถ้าเกิดว่าได้ตัวเลขที่เหมาะสมที่พร้อมจะเกี่ยวแล้ว เขาถึงจะเกี่ยวข้าวในแปลงนั้นค่ะ และนี่ก็คือรถที่เราจะเอาไว้ใช้เกี่ยวข้าวกัน รถคันนี้ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าคอมไบน์ กับเขตอื่นเราไม่แน่ใจ แต่ว่าในฮอกไกโดเราใช้เครื่องเกี่ยวข้าวแบบนี้กันหมดแล้วค่ะ จะใช้คนขับรถแค่คนเดียว ในระหว่างที่ขับไปเรื่อยๆ ต้นข้าวก็จะถูกตัดออก แล้วก็จะไหลเข้าไปในเครื่องแบบนี้ ข้าวที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้ชื่อว่าพันธุ์ยูเมปิริกะกับนานาซึโบชิ ถ้าได้มาที่ฮอกไกโดก็อย่าลืมลองทานกันนะคะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวได้จนเต็มคันรถแล้ว คนขับก็จะต้องขับรถเกี่ยวข้าวมาที่รถบรรทุก จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยข้าวออกมาแบบนี้ นี่เราปีนขึ้นมาบนรถเพื่อถ่ายใกล้มากๆเลยนะ โชคดีมากๆที่ใส่แมส ไม่อย่างนั้นโดนฝุ่นติดเต็มหน้าแน่ๆเลยค่ะ ฝุ่นพวกนี้ก็เป็นผงที่มาจากเปลือกข้าว ออกแนวเหมือนฝุ่นแข็งๆเลย ตอนที่มันติดหน้าเราอ่ะ พอจับไปแล้วเจ็บมากๆ เหมือนโดนเสี้ยนเล็กๆตำเลยค่ะ ถ้าใครได้มาดูแบบนี้ก็อย่าลืมใส่แมสนะ พอปล่อยข้าวออกมาจนหมดคันรถแล้ว เราก็จะนำรถไปเกี่ยวข้าวต่อ ในฮอกไกโดเราจะสามารถปลูกข้าวกันได้แค่ปีละครั้ง จะเริ่มเพาะต้นกล้าจากเมล็ดตั้งแต่ในเดือนเมษายน จากนั้นก็เริ่มปลูกในเดือนพฤษภาคม และสุดท้ายเก็บเกี่ยวในเดือนกันยายนค่ะ หลังจากเกี่ยวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ เคยมีคนทักมาถามเราในข้อความว่าหลังจากปลูกข้าวไปแล้วเขามีใส่ปุ๋ยอีกรอบหรือเปล่า เราไปถามเกษตรกรมาให้แล้วนะคะ เขาบอกว่าใส่แค่รอบเดียวก็คือตอนที่ปลูกค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกับต้นกล้าเลย และในระหว่างนั้นก็จะมีการพ่นยาบ้าง เป็นการพ่นยาฆ่าแมลงแล้วก็ฆ่าหญ้าค่ะ ในที่นาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เจ้าของชื่อว่าคุณฟูจิโอกะ คุณฟูจิโอกะมีการร่วมหุ้นทำบริษัทกับเกษตรกรบ้านอื่น ก็จะมีการรวมหุ้นกันซื้อรถ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ แต่ว่าในรายได้ก็ต้องเอามาหารกันนะคะ ข้อดีในการทำบริษัทของเกษตรกรก็คือ เวลาที่เขามีค่าใช้จ่าย ก็สามารถนำค่าใช้จ่ายพวกนั้นไปลดหย่อนภาษีได้ ก็ถือว่าช่วยเกษตรกรไปได้เยอะเลยค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นี่คือหน้าตาของทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ข้าวเต็มรถบรรทุกแล้วด้วย มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูกันต่อนะ ว่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาจะทำยังไง ชาวนาจะเลือกเกี่ยวข้าวในช่วงที่ฝนไม่ตก แต่ถึงแม้ฝนจะไม่ตก ข้าวก็ยังมีความชื้นอยู่ดี เราจะนำข้าวไปเข้าเครื่องอบไล่ความชื้นค่ะ เพราะถ้าข้าวของเรามีความชื้นที่ไม่อยู่ในระดับมาตรฐาน สหกรณ์การเกษตรก็จะไม่รับซื้อค่ะ ตรงนี้ก็คือโรงนา จะเป็นส่วนที่เขาเก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็มีเครื่องอบความชื้นด้วย รถบรรทุกจะถอยเข้ามาในช่องนี้ แล้วก็เทข้าวที่เราเพิ่งเกี่ยวมาลงไป ฝุ่นฟุ้งมากๆเลยค่ะ พอเทเสร็จแล้ว รถบรรทุกก็จะกลับไปที่ทุ่งนาต่อ เพราะยังมีข้าวอีกเยอะที่เรายังเกี่ยวไม่เสร็จค่ะ หลังจากนั้นข้าวพวกนี้ก็จะไหลเข้าไปในเครื่อง เครื่องอบไล่ความชื้นมีขนาดใหญ่โตมากๆเลย นอกจากจะใช้กับข้าวแล้ว เรายังใช้กับพวกธัญพืชอื่นๆได้อีก เช่น ข้าวสาลีแล้วก็ถั่วเหลือง ที่เห็นว่ามีหลายๆเครื่องเนี่ย เพราะว่าเขาจะต้องย้ายไปย้ายมา ไม่อย่างนั้นเราจะอบไม่ทัน เห็นข้าวกองกองกันแบบนี้จริงๆมันกำลังไหลลงไปข้างล่างค่ะ นี่คือภาพรวมๆทั้งหมดนะ ที่เป็นเหล็กสีแดงๆข้างบนนั้นเราสามารถเดินขึ้นไปได้ด้วย กระบวนการของมันก็คือข้าวจะไหลลงไปข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาตามท่อนี้ จากนั้นก็จะถูกลำเลียงมาตามสายพาน แล้วก็เข้าไปในแต่ละเครื่องค่ะ ซึ่งแต่ละเครื่องเขาจะใช้เวลาในการอบความชื้นประมาณหนึ่งวันครึ่ง ก็ต้องเปิดไว้ตลอดเลย เปลืองไฟเหมือนกันนะคะ พอคุณฟุจิโอกะเห็นว่าเราสนใจ เขาก็เลยให้เราปีนขึ้นมาดูเลยค่ะ น่ากลัวมาก นี่เราก็แอบเสียวไส้เหมือนกันนะเนี่ย ตอนเดินขึ้นไปอ่ะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือพวกเมล็ดข้าวที่เราเพิ่งเกี่ยวมา กำลังถูกลำเลียงไปเลย มันจะค่อยๆไหลขึ้นไปแบบนี้ ด้านบนจะเป็นสายพาน แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ไหลเข้าเครื่องอบไล่ความชื้น เห็นไหมคะ ข้าวลดลงไปแล้ว เวลาที่เราส่งขายให้กับสหกรณ์การเกษตร เราจะส่งให้ทั้งเป็นเปลือกข้าวแบบนี้เลย แต่จะต้องมีความชื้นตามที่เขากำหนด เสร็จแล้วก็จะเก็บบางส่วนไว้สีทานเองค่ะ ไว้เรามาเล่าให้ฟังอีกนะ บ๊ายบาย